ไทยจะมีการ rotation นักเตะทำให้ในเกมนี้นั้นน่าจะแพ้ซาอุดิอาระเบียแบบไม่ขาดครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของนักเตะ ดอทคอม นะครับ วันนี้ผมจะมา preview นะฮะเป็นฟุตบอลเอเชียนคัพในคู่สุดท้ายนะฮะของในรอบเอ่อรอบแรกนี้นะครับผมระหว่างซาอุดิอาระเบียเจอกับทีมชาติไทยของเรานะครับสำหรับในณขณะนี้ที่เป็นการ preview นะครับไทยเราการันตีในการจะเข้าสู่รอบต่อไปแน่ๆแล้วนะครับในฐานะอันดับสองหรืออันดับสามที่ดีที่สุดสี่ทีมนะครับคือตอนนี้ในการันตีเข้ารอบไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเจอใครฉะนั้นเกมนี้ต้องเป็นการเดาใจโค้ชนะครับอิชิอิว่าจะมีการจัดทัพอย่างไรครับลองดูว่าถ้าเกิดเกมนี้นะครับอิชิอินั้นจัดชุดใหญ่ลงในการเจอกับซาอุดิอาระเบียเพื่อจะเอาชนะเลยนะครับซึ่งข้อดีของการชนะก็คือว่าเราจะได้คะแนน ranking มากขึ้นนะครับในการชนะซาอุดิอาระเบียนั้นเราจะเรียกว่าถ้าเกิดชนะนะฮะทะลุไปได้ถึงในหนึ่งร้อยอันดับแรกของโลกนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็มีข้อเสียเหมือนกันครับถ้าเกิดชนะได้ได้ ranking นะครับแล้วก็จะได้เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มโอกาสจะเจอการเบาก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการจัดตัวผู้เล่น ชุดใหญ่เต็มๆนะครับแล้วเราไม่ชนะนะฮะหรือว่าเสมอนะครับหรือแพ้เนี่ยทำให้นักเตะที่จะเล่นในรอบต่อไปเนี่ยอาจจะมีอาการกรอบหรือว่าเหนื่อยล้าเกินไปได้เกมนี้ผมก็เลยเดาใจว่าอิชิอินั้นน่าจะเป็นการจัดผู้เล่นโดยมีการ rotation นักเตะครับสำหรับในการจัดทัพของนักเตะไทยในค่ำคืนนี้นะครับก็ในประตูน่าจะเป็นปฏิวัติคำใหม่เหมือนเดิมครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะฮะก็จะเป็นทางเอเลียสดอลเลาะนะฮะกับทางพันษาเหมิบูลเหมือนเดิมตรงนี้ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเล่นได้ดีทั้งสามคนนะครับแล้วก็มีการ clean sheet มาสองนัดแต่แบ็กซ้ายขวาครับธีราทรตอนนี้สะสมใบเหลืองครบโดนแบนนะครับอันนี้น่าจะไม่ลงสนามแน่นอนครับส่วนฝั่งขวามิเคลสันตอนนี้มีใบเหลืองหนึ่งใบเกมที่ถ้าเกิดลงไปเนี่ยแล้วเจออีกหนึ่งใบเหลืองเกมน่าจะโดนแบนน่าจะเป็นการถอดนะครับพักทางแบ็กซ้ายขวาส่วนคู่กลางนะครับทางพีระดลเองนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยน่าจะมีการให้สารัตลงมาประจำการครับส่วนในแนวรุกนะฮะต้องมาเดาใจว่าอิชิอินั้นจะให้ใครลงสนามนะครับแต่เบื้องต้นคาดว่าสุภชัยใจเด็ดน่าจะได้ลงเป็นหน้าเป้าต่อไปนะครับส่วนฝั่งของทางกุนซือนะครับโรเบโตแมนชินีของซาอุดิอาระเบียนะฮะเกมนี้ก็น่าจะมีการพักตัวหลักเช่นกันครับฉะนั้นคาดว่าค่ำคืนนี้เนี่ยซาอุนะฮะน่าจะส่งตัวสำรองผสมตัวหลักนะครับแล้วก็ไทยก็เช่นกันครับมีการ rotation ทั้งสำรองแล้วก็ตัวหลักอย่างไรก็ตามคิดว่าค่ำคืนนี้ซาอุนั้นน่าจะเน้นผลเอาชนะไว้ก่อนอยู่แล้วครับเพราะว่าการเป็นที่หนึ่งเนี่ยโอกาสจะเจอ คู่แข่งที่แข็งเนี่ยน้อยกว่านะครับฉะนั้นเกมนี้ซาอุอาจจะชนะไทยไปได้นะประมาณ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็สถิติในการเจอกันในเกมอย่างเป็นทางการสี่นัดหลังสุดนะครับซาอุชนะไทยทั้งสี่นัดขอไปครับซาอุชนะไทยไปสามนัดนะครับแล้วก็มีการเสมอ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งนัดไทยยังยิงซาอุไม่ได้เลยในสี่นัดหลังสุดนะครับจึงเป็นที่มาว่าค่ำคืนนี้ซาอุน่าจะชนะไทยที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับซาอุเป็นที่หนึ่งครับส่วนไทยต้องไปลุ้นนะฮะที่สองหรือว่าที่สามแต่ก็เข้าสู่รอบต่อไปอย่างแน่นอนครับ